สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง โรมเย้ยแรมโบ้แค่คนหิวแสงปมปูดป้านาบ้านโป่งเอี่ยวธนาธร-ก้าวไกล เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2566 ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตดอนเมืองนายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ออกมาระบุว่านางวัฒนาโอทองหรือป้านา ที่ถูกเจ้าหน้าที่ปิดปากกระชากขึ้นรถระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดราชบุรีว่า เป็นการดิสเครดิตและเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้า โดยรังสิมันต์ โรมได้ถอนหายใจพร้อมกล่าวว่า คนที่ชอบคิดว่าคนอื่นจะดิสเครดิตตัวเองส่วนใหญ่มักจะเป็นคนประเภทแบบนั้น ตนไม่ค่อยอยากให้ราคานายเสกสกลเพราะไม่ได้เป็นคนที่มีจุดยืนอะไร เป็นคนที่กลับไปกลับมาหลายครั้งตนคิดว่าพอไปดูประวัติสาเหตุที่ต้องออกจากการเป็นที่ปรึกษานายก ก็มีเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่มีหลักฐานดังนั้นตนคิดว่าอย่าทำเลยและควรพิจารณาตัวเองให้ดีว่า พอเป็นข่าวกับตัวเองไม่ว่าเรื่องของพรรคของนายกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสามารถตอบกับสังคมได้หรือยังและมีหลักฐานสร้างความเชื่อมั่นได้หรือไม่ว่า ไม่เกี่ยวข้องอย่าเอาวิธีการที่ตัวเองชอบใช้มาดิสเครดิตคนอื่น นายรังสิมันต์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลและนายธนาธร ซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลมุ่งมั่นกับการหาเสียงและทำนโยบายเสนอต่อประชาชน ส่วนการที่ประชาชนบางกลุ่มถือป้ายโจมตีแสดงความไม่เห็นด้วยตนมองว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองเป็นวิถีทางของประชาธิปไตย การจะมีคนชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา ยกตัวอย่างกลุ่มคนที่มาแสดงความเห็นต่างในเวทีพรรคก้าวไกล ที่เวทีปราศัยจังหวัดสมุทรปราการที่มาถือป้ายและขอถ่ายรูปกับตนบอกว่ามาให้กำลังใจ แต่ข้อความบนป้ายไม่ใช่ ตนไม่ได้ไปปิดปากใครดังนั้น ยืนยันว่าการทำหน้าที่ของพรรคก้าวไกล ไม่ได้ทำแบบเดียวกันกับที่นายเสกสกลชอบใช้ และนายธนาธรก็ไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น ส่วนนางวันธนาจะไปหาเสียงกับใครก็เป็นสิทธิของเขา เมื่อถามว่าการที่นายเสกสกลระบุเช่นนี้กังวลว่าจะกระทบกับฐานเสียงพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่าไม่กังวล เชื่อว่าประชาชนเรียนรู้และเข้าใจ เราเติบโตเยอะมาก และมองว่านายเสกสกลต้องการพื้นที่มากกว่า ทำให้ตนไม่ให้ราคาอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ